วันเสาร์อะทุกคน วันเสาร์พี่ดิวมาทานข้าว ก็ไม่เชิงหรอก ก็มันก็เป็นเป็นมื้อเช้านั่นแหละทุกคน โอ้ตาย โอ้ พี่ดีกินผิดวิธีหรือเปล่ามีว่า อืม แต่ติ มามีว่าพี่ดีกินผิดวิธีหรือเปล่า กดไหมอะ อะไรนะ เปล่ามามี อัดคลิปวิธี <laughs> ได้นะ เห็นซะอย่างนั้น นะครับไป เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม นี่ใส่เสื้อหนองคายฮักนะหนองคาย <laughs> ให้ป่ะฮักนะหนองคาย อ่ะ เอาไปเอาไป หมดปะเนี่ย หมดไหมครับ คิดว่าหมดไหม หมดเหรอ <laughs> โอเค เป็นกำลังใจให้นะในการกินนะ ฮักนะหนองคาย สวัสดีชาวหนองคายด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดติดตามมาเด้อ ไปละ ให้เด็กน้อยกินก่อนนะ <laughs> ไปทีบาย โอ้โห สวัสดีครับ <laughs>